สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้นะจะเป็นเรื่องของดาวย้ายนะคะ 28 มกรานี้ดาวศุกร์จะย้ายราศีนะคะ เวลา 15:58 น.จากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน กินระยะเวลาไปจนถึง 2 มิถุนายน 2568 เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายแล้วเนี่ยจะส่งผลอย่างไรบ้างต่อ 12 ราศีแล้วลัคนาราศีใดที่จะแบบโดดเด่นมากที่สุดวันเกิดใดที่จะโดดเด่นมากที่สุดตอนสุดท้ายจะสรุปให้นะคะคลิปนี้ต้องบอกว่าจบครบในคลิปเดียวก็คือทั้ง 12 ราศีเลยแล้วก็จะมีการสรุปนะ ราศีที่โดดเด่นให้ในช่วงท้ายคลิปให้อีกทีหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไล่ไปทีละลัคนาราศีเลยนะดาวศุกร์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นดาวในเรื่องของเสน่ห์เรื่องของความรักนะคะเรื่องของการเงินการทองนะคะเรื่องของ ความสำเร็จนะคะเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์อะไรต่างๆนะคะเพราะนั้นแล้วเนี่ยมันมีหลายลัคนาราศีมากเลยที่จะส่งผลโดดเด่นในดวงชะตานะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า แต่ละลัคนาราศีใครจะโดดเด่นอะไรอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวไล่ไปทีละลัคนาราศีนะเริ่มต้นลัคนาราศีแรกก่อนเลยก็คือชาวลัคนาราศีมีนนะหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีแล้วเนี่ยนะเข้าสู่เรือนของลัคนาราศีมีนแล้วเนี่ยส่งผลให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะตั้งแต่ 28 มกราถึง 2 มิถุนายนนะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเสน่ห์มากมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็หลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณนั่นหมายความว่าก็จะส่งผลในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีของคุณด้วยทำให้คุณหยิบจับอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จได้โดยง่ายดายนะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายราศีแล้วต้องบอกเลยว่าสิ่งที่โดดเด่นมากๆเป็นเรื่องของการเงินการทอง นั่นหมายความว่าโอกาสทางการเงินของคุณจะเข้ามาแบบหลั่งไหลไหลมาเทมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะคะมีโอกาสในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อาจจะมีโอกาสทางการเงินเพิ่มเติมนะหรือว่าอาจจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินหรือแม้กระทั่งอาจจะสามารถแบบ บริหารจัดการการเงินได้อย่างคล่องมือนะ คือการเงินจะดีนะอาจจะสามารถแบบปิดหนี้ได้นะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะการเงินจะดีมากในช่วงเวลานี้ทำมาค้าขายก็จะทำมาค้าคล่องหรืออาจจะมีโอกาสว่าอาจจะได้เงินพิเศษอะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรชาวลัคนาราศีมังกรหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายแล้วนะคะจะส่งผลให้คุณเขาเรียกว่ารวยเสน่ห์นะ รวยเพื่อนเนอะนะอาจจะมีเพื่อนเยอะมี connection เยอะนะคะมีเสน่ห์กับ คนรอบข้างนะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีทำให้มีเพื่อนที่ดีนะคะหรือว่าส่งเสริมดวงชะตากันช่วยเหลือเกื้อกูลกันทำให้ประสบความสำเร็จทั้งในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินธุรกิจอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูนะชาวลัคนาราศีธนูนะมีโอกาสเหลือเกินอาจจะได้ทำธุรกิจนะคะหรือคิดจะทำธุรกิจก็มีโอกาสได้ทำนะคะจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดูนะอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือมัก รักใคร่เมตตาเอ็นดูมากนะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิกหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าคุณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังอาจจะได้แจ้งเกิดนะคะ หรือว่าถ้าทำงานวงการบันเทิงคุณอาจจะได้แจ้งเกิดจากผลงานอะไรบางอย่างของคุณก็ได้หรือทำอะไรช่วงนี้ถ้าเกิดว่าทำงาน content creator โซเชียลมีเดียเนาะคุณอาจจะทำคลิปแล้วมัน mass แล้วมันเป็นกระแสแล้วมันเป็นไวรัลในช่วงเวลานี้ก็ได้คือดวงจะได้แจ้งเกิดอะค่ะจะมีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงเวลานี้ออร่าราศีจะจับเสน่ห์จะมีมากเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะแล้วมีโอกาสที่จะมีความรักด้วยนะอาจจะมีเด็กมาชอบมีคนที่เด็กกว่ามาชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณหรือว่าอาจจะมาหลงรักหลงเสน่ห์คุณในช่วงเวลานี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าศัตรูคู่แข่งของคุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษสิ่งที่คุณจะต้องทำช่วงเวลานี้คือคุณจะต้องสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเช่นเดียวกันพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้ความดีจะปกป้องคุณนะจากภัยอันตรายทั้งปวงใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเผลอไผลไปทำตามคำพูดเขาหรือเป็นคนไม่น่ารักนะตามที่เขาพูดถึงหรือใครนินทาว่าร้ายมันจะส่งผลกระทบกับเราเพราะว่าช่วงเนี้ยมันเหมือนกับเป็นขาขึ้นของศัตรูคู่แข่งนะถ้าเกิดเราไปทำสิ่งไม่ดีมันจะเข้าล็อกเขาเลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือทำดีต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วความดีจะปกป้องคุณศัตรูคู่แข่งก็จะทำอะไรไม่ได้เนาะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกัน ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์ย้ายแล้วจะส่งผลให้คุณมีโอกาสเรื่องของความรัก มีโอกาสสมหวังในเรื่องของความรักหรือมีโอกาสว่าจะมีความรักที่ดีๆเข้ามาใครโสดอยู่อาจจะได้พบเจอความรักหรือมีความรักเนาะใครที่สถานะไม่ชัดเจนอาจจะชัดเจนนะในช่วงเวลานี้หรือมีความรักที่สมหวังเพราะนั้นในช่วงเวลานี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสสมหวังในความรักมากที่สุดแอบชอบใครก็มีโอกาสว่าเขาจะชอบตอบด้วย นะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์นะช่วงเวลานี้ใครคิดจะทำศัลยกรรมอย่าเพิ่งทำนะรอก่อนสักครู่หนึ่งนะเพราะมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายจากความสวยความงามของเราเนี่ยแหละหรือว่าความตั้งการที่จะ สวยงามของเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นชะลอไว้หน่อยพ้น2มิถุนาไปค่อยว่ากันนะคะแล้วก็มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายด้วยนะหรือว่าอาจจะมีปัญหาจากความสวยความงามหรือเสน่ห์ของเราเนี่ยแหละนั่นหมายความว่ามีโอกาสว่าอาจจะมีคนมาชอบเยอะนะรถไฟชนกันอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นบริหารจัดสรรนะ ชีวิตของเราให้ดีในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะดังหรือว่าโด่งดังหรือมีชื่อเสียงในต่างถิ่นต่างที่ประเทศต่างประเทศด้วยนะหรืออาจจะมีโอกาสที่จะมีความรักเป็นระยะไกลหรือว่าทางไกลหรือมีความรักกับชาวต่างชาติเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎนะเตรียมตัวเลยช่วงนี้นะหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายแล้วคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าแน่นอนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดูเป็นพิเศษ มีโอกาสได้แจ้งเกิดมีโอกาสโด่งดังมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะเพราะเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนชาวลัคนาราศีมิถุนใครที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของความสวยความงามใครทำงานเกี่ยวเรื่องของวงการบันเทิงใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายธุรกิจเนาะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตมากๆเพราะเป็นช่วงเวลาที่การงานของคุณจะโดดเด่นนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของความสวยความงาม การติดต่อประสานงานนะคะหรือว่าทำธุรกิจนี่แหละนะมีโอกาสที่จะเป็นหลักเป็นฐานเป็นความมั่นคงนะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงเวลานี้นะดวงชะตาดีมากจะมีโชคลาภ ลาภจากความสวยความงามของเราเนี่ยแหละมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณมีโอกาสจะได้ลาภนะได้ลาภจากความสวยงามนะได้ลาภจากการทำธุรกิจนะคะได้ลาภจากการ ได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะได้ลาภจากความรักความเมตตาจากผู้คนรอบข้างนะมีโอกาสในลักษณะนี้ด้วย สุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยต้องบอกเลยว่า มีโอกาสที่จะโด่งดังแบบต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศหรือทางออนไลน์นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเกิดความเสียหายจากเสน่ห์หรือว่าความสวยความงามหรือว่า ความสดใสของตัวเราเองด้วยความสดใสในที่นี้หมายถึงว่า เสน่ห์ของเราอาจจะทำให้เกิดความเสียหายก็คืออาจจะมีโอกาสที่จะมีแบบรถไฟชนกันมีคนมาชอบพร้อมๆกันทีเดียวหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนก็ช่วงนี้ระวังเป็นพิเศษหน่อยละกันความสวยอาจจะทำงานทำให้มันรุมมาตุ้มลุมรักหรือว่าอาจจะมี ปัญหาอุปสรรคตามมาหรือเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใคร คบหลายคนนะคุยหลายคนก็บริหารจัดการเสน่ห์ของตัวเองให้ดีในช่วงเวลานี้ไม่งั้นอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตของคุณก็ได้หนออ่ะครบถ้วนทั้ง12ราศีเดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่าว่าใครลัคนาราศีใดและวันเกิดใดที่ดวงชะตาโดดเด่นมากที่สุดในช่วงเวลาที่ดาวศุกร์ย้ายราศี 28 มกราคมนี้ไปฝากกันเลยค่ะ6ลัคนาราศี5วันเกิดต่อไปนี้ดาวศุกร์ย้ายราศี 28 มกราเวลาดี 15:58 น.จะส่งผลให้ดวงชะตามีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมจะรวยรักและรวยทรัพย์และรวยเงินล้านนะ <laughs> ปรบมือ ดาวศุกร์จะย้ายราศีวันที่ 28 มกราคมนะคะเวลา 15:58 น.จากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนะกินระยะเวลาไปจนถึง 2 มิถุนายน 2568 เลยจะส่งผลให้ 6 ลัคนาราศีและ 5 วันเกิดดังต่อไปนี้นะดวงชะตาดีที่สุดนะโดดเด่นที่สุดมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณมีโอกาสที่จะโดดเด่นทั้งในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินรวมไปถึงในเรื่องของความรักก็จะมีโอกาสที่จะสมหวังในความรักหรือมีโอกาสที่จะมีคนมารุมรักรุมล้อมเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะได้แก่ชาว 6 ลัคนาราศีและ 5 วันเกิดต่อไปนี้ค่ะลัคนาราศีนะที่โดดเด่นก็คือชาวลัคนาราศี มีนกุมพิจิกกันกรกฎแล้วก็พฤษภนั่นเอง6ลัคนาราศีนี้นะต้องบอกว่าโดดเด่นส่วน 5 วันเกิดได้แก่คนที่เกิดในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นั่นเอง6ลัคนาราศีและ 5 วันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นนะหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายราศีแล้วต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตของคุณจะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมมากๆนะคะดวงความรักโดดเด่นมีโอกาสสุขสมหวังดังใจปรารถนาชอบใครก็มีโอกาสว่าเขาจะชอบตอบจีบใครก็มีโอกาสจะจีบติดนะคะมีโอกาสสมหวังในความรักมีโอกาสว่าจะมีความรักที่ชัดเจนนะคนจะคลั่งรักไม่ไหวเสน่ห์จะรุนแรงเร่าร้อนนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการงานธุรกิจด้วยนะคะจะมีแต่คนรักใคร่เมตตาเอ็นดูอยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะคะจะขอความช่วยเหลือจากใครก็มีโอกาสที่จะได้นะคะแล้วก็มีแต่คนเมตตานะมีลูกค้าลูกหาเยอะรักเยอะนะมีคนชื่นชอบชื่นชมเยอะนะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเย่ด้วยนะคะมีโอกาสมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายชีวิตจะสุขกายสบายใจ happy มีความสุขมีความร่ำรวยในชีวิตร่ำรวยในดวงชะตาทั้งรวยความรักรวยความสำเร็จรวยเงินรวยทองรวยทรัพย์รวยสิน นะรวยความสุขรวยความสบายกายรวยความสบายใจนั่นเอง ใครแล้วคำนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย